สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ศุกร์ที่ 23 กันยายน 2565 อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด วันนี้ก็จะมี 2 เคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับการขายดีที่คนขายดีไม่ยอมบอกคุณนะครับนำมาฝากกันในวันนี้ ก่อนไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังขายน้ำอ้อยสดไม่ได้เต็มที่ เราก็มาหาสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำในช่องอ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด มีคลิปให้ท่านดูมากกว่า 150 กว่าคลิป ถ้าท่านดูและนำปฏิบัติ เรียนรู้ปรับปรุงแก้ไข รับรองท่านสามารถขายน้ำอ้อยสดได้อย่างมืออาชีพแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการปลูกหรือว่าการขายน้ำอ้อยสด ส่วนวันนี้มี2เคล็ดลับที่คนขายดีไม่ยอมบอกคุณนำมาฝากก็คือการทำให้สีและรสชาติความหวาน ให้มีสีสวยแล้วก็ความหวานได้มาตรฐานอย่างน้อย 18 บิกหรือว่า 15 บิกขึ้นไปนะครับ นี่ก็จะช่วยให้ท่านขายดี ก็เป็นเคล็ดลับที่นำมาฝากกัน เจ้าใหญ่ ๆ ที่ขายดี เขาก็จะมีสีน้ำที่สวยไม่ว่าจะเป็นเหลืองอมเขียวหรือว่าเขียวอมเหลืองนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับอายุของอ้อยว่ากี่เดือน แล้วก็ลักษณะดินที่ปลูกตามภูมิภาคนะครับ แล้วก็การบำรุงดูแลเอาใจใส่การใส่ปุ๋ย ตามช่วงอายุเดือน ตัวนี้ก็จะช่วยให้สีน้ำแล้วก็รสชาติก็จะตามมา ก็เป็น2เคล็ดลับดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะครับ แล้วยอดขายเป็นยังไงหรือว่ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลย ส่วนท่านใดที่ต้องการพันธุ์อ้อยไปปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทดลองปลูกเพื่อขยายเองหรือว่าปลูกในพื้นที่ที่ต้องการจะขายน้ำอ้อยสดเลย ก็สามารถติดต่อสอบถามให้คำแนะนำกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ